ประเทศไทยเปิดแล้วนะครับ โดยเริ่มต้นที่จังหวัดภูเก็ตก่อน ท่านสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวในทุกมุมของจังหวัดภูเก็ตได้โดยสบายใจ สวัสดีครับ ผมนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วันนี้จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการเดินทางไปยังประเทศไทยครับ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ ก็คือการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำและความเสี่ยงปานกลางนะครับ แล้วรับวัคซีนครบ สอง โดสแล้ว สามารถเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้โดยที่ไม่ต้องกักตัว แต่ถ้าหากท่านมีความประสงค์จะเดินทางไปยังพื้นที่อื่นของประเทศไทย ท่านจะต้องอยู่ภูเก็ตให้ครบ สิบสี่ คืนเสียก่อน ถึงจะสามารถเดินทางต่อไปได้ครับ ในไตรมาส สาม เราจะ reopen นะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับมาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก่อนนะครับ หลังจากนั้นในไตรมาส สี่ ก็จะมีการเปิดพื้นที่อื่นเพิ่มเติมนะครับ ประกอบด้วยในส่วนของพังงา กระบี่ สมุย ชลบุรี ก็คือพัทยา แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มอีก สี่ พื้นที่ ซึ่งเป็นไปตามมติของคณะกรรมการนโยบายท่องเที่ยวแห่งชาติ ก็คือกรุงเทพมหานคร บุรีรัมย์ ชะอำ และหัวหินครับ ทุกคนก็ตื่นเต้นกันนะครับ ที่เราจะมีการกลับมาให้บริการการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั้นไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเองก็ตอนนี้มีการปรับตัวในการที่จะเข้าสู่มาตรฐาน เรียกว่าชาพลัสนะครับ รวมทั้งกิจกรรมอย่างอื่นนั้น ก็จะให้ความสำคัญกับมาตรการในการควบคุมโรค แล้วก็มีความพร้อมนะครับที่จะกลับมาสายการบินนะครับ หลายๆสายก็เริ่มประกาศแล้วครับว่าจะบินกลับมาที่ภูเก็ต ต้องเรียนนะครับว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั้นเนี่ยเป็นการที่จะเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยว เรามีความภูมิใจที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับมา เราได้มีความเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องการสร้างความมั่นใจในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ประชาชนคนภูเก็ตจะต้องได้รับวัคซีนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นเพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ความประทับใจนะครับ ภูเก็ตมีแผนการพัฒนาเมืองที่เรียกว่า Better Phuket Initiative นะครับ เพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะปรับทัศนียภาพการดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ การจัดการที่สาธารณะต่างๆ และในเรื่องของมาตรการด้านการตลาดนะครับ เราได้มีจัดโปรโมชั่นต่างๆ รวมถึงในเรื่องของการที่จะเอาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาทดลองในส่วนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ โดยจะเป็นนะครับ เค โอ แอล Influencer ต่างๆ จะเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตในช่วงเดือนกรกฎาคมมากกว่า สองร้อย รายครับ ข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับเกี่ยวกับภูเก็ต Sandbox ขอให้ติดตามที่ ที เอ ที นิวส์ ดอท โอ อาร์ จี แหล่งเดียวที่จะอัปเดต แล้วก็มีข้อมูลที่ทันสมัยน่าเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็เป็นที่สำคัญที่สุดครับ รวบรวมทุกอย่างที่ท่านอยากจะรู้ไว้ในที่แห่งเดียวครับ เรามั่นใจในเรื่องความปลอดภัย เรามั่นใจในความสวยงามของภูเก็ตที่จะต้อนรับทุกท่านกลับมาภูเก็ตสวยงามและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ